สวัสดีครับวันนี้มาอัปเดตช่องวิถีเกษตรกันอีกครั้งนะครับ รอบนี้ก็หลังจากเก็บน้ำผึ้งเมื่อวานไปเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็มาดูการเปลี่ยนแปลงวันที่1ของการ เลี้ยงผึ้งโพรงนะครับ ตอนนี้ผมก็เลยเอากล่องมาล่อเพิ่มเติมอีก1กล่องเนื่องจากว่า ลักษณะของผึ้งลักษณะเช่นนี้ครับ มันจะมีลักษณะของ กล่องที่ยังไม่ค่อยสงบดีนะครับ กล่องที่ยังไม่ค่อยสงบดีจะเห็นจากด้านฐานด้านใต้นะครับ อันนี้ก็คือ นางพญาเขาน่าจะออกมาอยู่ด้านนอกนะครับ ลักษณะนี้จะมีความเปลี่ยนแปลงก็คืออาจจะย้ายหรือว่า ถ้ามัน รู้สึกว่าปลอดภัยมันก็จะเข้าไปอยู่ที่เดิมนะครับ ซึ่งก็ ต้องลุ้นกัน กล่องที่หนึ่งที่เก็บเมื่อวานนี้นะครับ ปรากฏว่าสงบดีเนื่องจากว่าจำนวนผึ้งงานมันไม่เยอะนะครับ ก็เลยทำให้ กล่องผึ้งนั้น เข้าไปอยู่ใน ตัวผึ้งเข้าไปอยู่ในกล่องเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่ค่อยมีปัญหากล่องนั้นน่าจะไม่ย้ายนะครับ แต่ว่ากล่องนี้ลักษณะ ก็ดูจากการสังเกตก็คือ การออกมาอยู่ด้านนอกก็คือมันเตรียมจะย้ายนะครับ ลักษณะเช่นนี้ก็ต้อง รอดูไปอีก ผมก็เลยตั้งกล่องเพิ่มเติมอีกหนึ่งกล่องนะครับ เพื่อให้เขาย้ายมาอยู่อีกกล่องหนึ่ง ซึ่งก็มีผึ้งงานบางส่วนเข้าไปสำรวจในกล่อง บ้างแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่า น่าจะพอล่อได้อยู่ตามหลักสันนิษฐานนะครับ เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตอีกทีนะครับ เนื่องจากช่วงนี้ มันเป็น วันแรกของเขาในการปรับตัวนะครับ ก็จะทำให้ผึ้งมันจะมีนิสัย ดุสักเล็กน้อยนะครับ เนี่ย ก็จะเห็น ว่ามาตอมหน้าตอมตาผม เยอะพอสมควรนะครับ ก็พยายามอัปเดตอยู่ เว้นระยะห่างก็นะครับ เนื่องจากว่า ตอนนี้ครับเนี่ย มันจะมีผึ้ง บางส่วน มากันนะครับ ไม่ให้เราเข้าใกล้กล่องเขา เพราะว่าเขารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยเขาก็จะ ส่ง นะครับ ฝูงผึ้งตัวอื่นๆ ในลักษณะครับมาตอมหน้าตอมตา เพราะว่ากล่องนี้มันมีจำนวนผึ้งงานเยอะมากนะครับ เมื่อวานที่เก็บได้ก็เฉพาะกล่องนี้ก็น่าจะได้ประมาณ น่าจะ3 ขวดนะครับ เป็นอย่างต่ำเนื่องจากว่ามันเต็มกล่องหมดครับสำหรับน้ำผึ้งรอบนี้ก็ถือว่าเยอะๆมากเพราะมันไม่ได้ย้ายนะครับสำหรับ ฝูงนี้นะ รอบที่แล้วมันไม่ย้ายมันอยู่ทั้งปีก็เลยทำให้ น้ำผึ้งได้เยอะพอสมควร แต่ก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับสวนนี้นะครับ เพราะว่าแหล่งอาหารมันก็ยังพอมีเนื่องจากว่าผมไม่ได้ พ่นยากำจัดวัชพืช นะครับ ในโซนนี้ในสวนนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็จะมี พวกเกสรดอกไม้เช่นเกสรดอกหญ้าต่างๆ แล้วก็ ฝรั่ง อยู่ประมาณ100 กว่าต้นนะครับ ที่ปลูกแซมในสวนก็ทำให้มันมีแหล่งอาหาร พอประมาณที่สามารถประทัง ให้อยู่ได้ตลอดทั้งปีนะครับ นี่ก็จะเป็น ข้อดีของการทำเกษตรแบบ ลดการใช้สารเคมี ที่เป็นพิษต่อสัตว์และแมลงนะครับ นี่ก็ถือว่าเยอะมากนะครับในการที่มันเริ่มเคลื่อนย้าย พยายามจะไม่อยู่ใกล้เขานะครับ เพื่อให้เขารู้สึกว่ามันมีความปลอดภัย เพราะว่าเขารู้สึก มันมีความปลอดภัยมันก็จะ สงบลงนะครับ เดี๋ยวช่วงเย็นจะมาอัปเดต วันนี้น่าจะไม่ได้อัปเดต เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาอัปเดตอีกทีนะครับ เพราะว่าเย็นนี้เดี๋ยวจะไปเก็บน้ำผึ้งสวนวิถีเกษตรแปลง3ต่อนะครับ แปลงนั้นก็มี2กล่องเช่นกันนะครับ แล้วก็มีผึ้งที่อยู่ประจำ มา1 ปีและ1กล่อง ย้ายมาใหม่อีก1กล่อง ก็รอดูกันต่อไปนะครับว่า น้ำผึ้งปีนี้จะได้เยอะมากน้อยเพียงใดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องวิถีเกษตรนะครับ ผมบอยกฤษกรช่องวิถีเกษตรลาไปก่อนนะครับสำหรับการอัปเดตกิจกรรมการเลี้ยงผึ้งวันนี้สวัสดีครับ